สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นหุ้นรายวันของวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนพฤศจิกา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก่อนจะไปดูไปฟังเดี๋ยวฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น สนับสนุนสลากของแต่ละประเทศนั้นๆ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น สูตรมีเข้ามีหลุดเสมอ ควรพิจารณาให้มากๆก่อนการลงทุนทุกครั้ง ไม่อนุญาตให้วางลิงก์ใดๆใต้คลิปนะคะ ขอให้ทุกคนเลือกเจอสูตรที่แอดคำนวณเข้า ขอให้สูตรแอดเข้าแล้วกันเนาะ เรามาดูกันนะคะ วันนี้วันที่ยี่สิบสามเนาะ สำหรับวันที่ยี่สิบสามหุ้นทั้งวันให้เด่นหกกับหนึ่งนะคะ ก็จะมาฮานอยพิเศษเด้งหกนะคะ เจาะหกแปด ฮานอย วี ไอ พี เจาะหกเก้า แล้วก็มาเลนะคะ ส่วนรูดหนึ่งก็จะเป็นฮานอยกาชาด ฮานอยเฉพาะกิจ ฮานอย วี ไอ พี แล้วก็มาเลเนาะ ลาวสตาร์นะคะ เข้าตัวเด่นทั้งสองตัวก็คือเด่นสองเด่นศูนย์นะคะ ในสูตรไม่มีเจ็ดไม่มีแปดนะคะ ส่วนมาเลวันนี้นะคะ มาเลเข้าตัวรองหกในสูตรมีห้าหกแต่จับให้ไม่ได้นะคะ เข้าตัวรองเนาะ ส่วนฮานอยเฉพาะกิจนะคะ อันนี้เด้งนะคะ เพราะว่าเข้าตัวเจาะเด่นศูนย์เก้าแล้วก็เก้าหนึ่งก็สูตรเด้งไปก็ดีใจด้วยนะคะสำหรับใครตามฮานอยเฉพาะกิจนะคะ ส่วนฮานอยพิเศษนะคะ ฮานอยพิเศษนี่เข้าตัวรองเจ็ดสูตรเข้าไม่ดีนะคะเพราะเข้าตัวรองฮานอยปกติหลุดค่ะ วี ไอ พี หลุดนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ ส่วนพรุ่งนี้นะคะ หุ้นทั้งวันให้เด่นศูนย์แปด จับคู่ให้ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์แปด แปดหนึ่ง แล้วก็แปดเจ็ด แปดศูนย์หนึ่ง สามศูนย์แปด สองแปดเจ็ดนะคะ ลาวสตาร์ค่ะ พรุ่งนี้วันจันทร์ลาวสตาร์ให้เด่นศูนย์สอง ศูนย์หก สองหก เจ็ดห้า เจ็ดสาม ห้าสาม หกศูนย์สอง เจ็ดศูนย์หก ห้าสองหก สามเจ็ดห้า ศูนย์เจ็ดสาม สองห้าสาม เจ็ดหกศูนย์สอง ศูนย์สามเจ็ดห้า สามห้าสองหก เด่นศูนย์สองนะคะ จะไอแล้วพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อ อากาศเปลี่ยนแล้วก็โอ้ยเป็นอย่างนี้แหละ อ่ะ ลาวพัฒนานะคะ ให้เด่นหกศูนย์ จับคู่ให้หกศูนย์ หกเก้า ศูนย์เก้า ห้าเจ็ด ห้าสี่ เจ็ดสี่ ดื่มน้ำแป๊บหนึ่งค่ะ สามตัวเก้าหกศูนย์ห้าหกเก้าเจ็ดศูนย์เก้า สี่ห้าเจ็ดหกห้าสี่ศูนย์เจ็ดสี่ เจ็ดเก้าหกศูนย์หกสี่ห้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดศูนย์เก้าเด่นหกศูนย์นะคะ ฮานอยเฉพาะกิจค่ะเด่นเก้าห้า เก้าหกห้าหกแปดศูนย์แปดหนึ่งศูนย์หนึ่ง หกเก้าห้าแปดเก้าหกศูนย์ห้าหก หนึ่งแปดศูนย์เก้าแปดหนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง ศูนย์หกเก้าห้าเก้าหนึ่งแปดศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าหกเด่น เก้าห้านะคะ ฮานอยพิเศษ เด่นสองหก สองหนึ่งหกหนึ่ง แปดเจ็ดแปดสี่เจ็ดสี่ หนึ่งสองหกแปดสองหนึ่งเจ็ดหกหนึ่ง สี่แปดเจ็ดสองแปดสี่หกเจ็ดสี่เจ็ดหนึ่งสองหก สองสี่แปดเจ็ดแปดเจ็ดหกหนึ่งเด่นสองหกค่ะ ฮานอยพิฮานอยปกตินะคะเด่นสี่ห้า สี่เจ็ดห้าเจ็ด ศูนย์แปดศูนย์เก้าแปดเก้าเจ็ดสี่ห้าศูนย์สี่เจ็ดแปดห้าเจ็ด เก้าศูนย์แปดสี่ศูนย์เก้าห้าแปดเก้า แปดเจ็ดสี่ห้าสี่เก้าศูนย์แปดเก้าแปดห้าเจ็ดเด่นสี่ห้าค่ะ ฮานอย วี ไอ พี นะคะเด่นสี่ห้า สี่เก้าห้าเก้าศูนย์สามศูนย์แปดสามแปด เก้าสี่ห้าศูนย์สี่เก้าสามห้าเก้า แปดศูนย์สามสี่ศูนย์แปด ห้าสามแปดศูนย์เก้าสี่ห้า สี่แปดศูนย์สาม สี่สามห้าเก้าเด่นสี่ห้านะคะครบแล้วเนาะ ก็ขอให้ทุกคนจับเจอสูตรเทศคำนวณเข้านะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่พรุ่งนี้คลิปนี้สวัสดีค่ะ